ทำขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะต้องทำการวิจัยเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับนิวเคลียร์ก่อน นะครับ จะอยู่ในหมวดของ Atomic Research นะครับ เราก็ ต้องทำ3อันนะ ก็คือResearch ตัว Atomic Research ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้น มาทำการ Research ตัว Nuclear Reactor นะครับ หรือว่าไอ้โรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับ จากนั้นก็มา Research Nuclear Bomber Bomb นะครับ ก็คือสามารถ มันจะทำให้เราสามารถทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ได้ แต่ว่า พอเราทำการวิจัยเสร็จแล้วนะครับ เราต้องมาทำการสร้างอันนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราทำการวิจัยโรงประกอบนิวเคลียร์เสร็จเนี่ย เราจะได้ตัวการสร้าง nuclear reactor นะครับ เราก็กดคลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็ไปเลือกในสถานที่ที่ต้องการ นะครับ มันก็จะอยู่เมนู นี้ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ พอมันสร้างเสร็จแล้วนะครับ มันจะถูก นับไปที่ จำนวนหัวรบนิวเคลียร์ที่เราสามารถมีได้นะครับ แต่ว่าหัวรบนิวเคลียร์เนี่ย เราจะมีได้เราต้องผ่านการวิจัยตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือ nuclear bomb นะครับ หรือว่าระเบิดนิวเคลียร์เราต้องวิจัยตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ พอเราวิจัยเสร็จแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมานะครับ เราจะต้องมีกองทัพอากาศที่ครอบคลุมน่านฟ้าในเมืองที่เราต้องการทิ้งมากกว่า 75% นะครับ จากนั้นเสร็จเราต้องไปทำการสร้างอันนี้ด้วย มันจะเป็นเครื่องบินตัวนี้ เครื่องบินที่เขียนว่า เดี๋ยวนะ Strategic Bomber นะครับ ซึ่งเครื่องบินตัวนี้เนี่ย เราต้องมาวิจัยในแถบของเครื่องบินนะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ มันจะเป็น ตัวเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลนั่นเองนะครับ เขาเรียกอะไรนะ เครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีมั้งศัพท์จริงๆของมัน ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะวิจัยตัวไหนก็ได้ 4 ตัวนี้ใช้ได้หมดนะครับ เพียงแต่แค่ระยะมันใกล้มันไกลแค่นั้นเอง จากนั้นเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ให้มันมาบินอยู่เหนือน่านฟ้า ที่เราต้องการเมืองที่เราต้องการจะบอมนะครับ เมือง ที่ผมต้องการบอมชื่อซานโตโดมิงโกนะครับ พอเราทำขั้นตอนครบทุกเงื่อนไขแล้วนะครับ ไปที่ คลิกซ้ายที่ตัวเมือง หรือว่าเขตที่เราต้องการบอมนะครับ มันจะมีไอคอนตรงนี้ขึ้นมา province นะครับ แล้วก็ เป็นรูปหัวรบนิวเคลียร์ซึ่งกดได้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีขั้นตอนที่เราต้องผ่านนะครับ ก็คือ we have nuclear bomb นะครับ เราต้องมีระเบิดนิวเคลียร์ก่อนจำนวนหัวรบนิวเคลียร์เราจะนับได้จากตรงนี้นะครับ มันจะพอดีจอเล็กมันเลยจะไม่เห็น แต่เนี้ยมันจะเป็นบอกว่าหัวรบมีหัวรบเท่าไหร่ ใช้เวลาสร้างกี่วันนะครับ ใช้เวลากี่วันในการจะสร้างขึ้นมาหนึ่งลูกนะครับ มันจะบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จากนั้น มันก็จะมี เงื่อนไขที่ว่าเมืองนี้ต้องทำสงครามกับเราอยู่ แล้วก็เราจะต้องมี Air Superiority ในภูมิภาคนี้ 75%แล้วก็มีเครื่องบินทิ้งระเบิด ทางยุทธวิธีอีกหนึ่งลำนะครับ ทีนี้ผมกดไปละ มือลั่น เราก็ไปดูผลกัน จะมีแถบแดงวิ่งอยู่ด้วยนะครับ บอม เรียบร้อยนะครับ สิ่งปลูกสร้างพังทลายทั้งหมดนะครับ เกือบหมด นะครับ อันนี้มีเหลืออีกลูกหนึ่งขอบอมอีกดอกหนึ่ง ดูซิว่ามันจะพังหมดเลยไหม เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ นี่ก็คือขั้นตอนของการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์นะครับ อันเนี้ยระเบิดนิวเคลียร์เราหมด มันเลยขึ้นขีดกากบาทตรง we have nuclear bomb นะครับ เราก็ไปดูว่าเราจะ มีระเบิดนิวเคลียร์ในอีกกี่วัน มันบอกว่าลูกถัดไป อีก 43 วันนะครับ ก็รอไปก่อน ประมาณนี้ครับขั้นตอนของการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์